ภาพหน่อยจ้า พี่แคทแล้วก็พี่เบลนะคะ เสียงปรบมือให้แดนเซอร์ทุกๆคนทุกๆทีมเลยจ้า เสียงแล้วก็เสียงปรบมือให้วงไม้เลื้อยแบนด์นะคะ ขอบคุณค่ะ หนูเองวันนี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่อยู่กับหนูหน้าเวที จนเลิกนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ที่ตามดูทุกช่องทางเลยนะคะ ทางทั้งช่องของหนูแล้วก็ช่องของทุกท่านที่สนับสนุนหนูด้วยนะคะ วันนี้หนูต้นข้าวสุปรียานะคะ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แม่แม่จ๋าหนูขอเซลฟี่ไปกับแม่แม่หน่อยได้ไหมคะ สักรูปหนึ่งนะคะ ชูมือให้หน่อยนะคะ I love you 2 นิ้วหัวใจอะไรก็ชูไปก่อนนะคะ ยิ้มเยอะๆนะคะ เห็นทุกคนแน่นอน พร้อมไหมคะ 1 2 3ขออีกช็อตหนึ่งนะคะโบกมือเป็นวิดีโอสักนิดหนึ่งนะคะ 1 2อะไรนะคะ บ็อกกี้ค่ะบ็อกกี้ 1 2 3ขอบคุณมาก น่ารักมากเลยนะคะมีป๊อกกี้ด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ